ฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะทุกคนนู่นไปทางนู้นแล้วเด้อ คนขายของก็ต้องทำใจนะคะทุกคนคือแบบว่า นะคะ ขายของน่ะขายของตามตลาดนัดตอนเย็นๆน่ะ ลงทุนแล้วนะบางทีไม่ได้ขายก็มีนะคะ เพราะว่าฝนมันตกบ่อยเหลือเกิน ฝนมันตกทุกวันนะคะทุกคนวันนี้ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ตกนะ แต่ว่าตกอยู่ข้างๆนั่นแหละไกลอยู่นะคะทุกคน มานะคะห่อกับ Maewhan เด้อทุกคนเอาบุญด้วยกัน นี่นะคะทุกคน Maewhan ก็ทำตามหน้าตา Maewhan นี่แหละเนาะ นะคะ ได้สวยสุดขนาดนี้ <laughs> สวยสุดขนาดนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฟ้าร้องใช่ใช่แต่ว่าไกลอยู่เนาะป้าแมว แต่ว่าไกลอยู่แต่ว่าได้ยินเสียงมันเนาะ ไม่ตกมันไม่ตกแถวบ้าน Maewhan นะไม่ตก แต่ว่ามันตกอยู่ข้างๆน่ะ มานะคะน่ากินน่ากิน สีสันก็ ดูสวยงาม <laughs> อร่อยด้วยนะไม่ใช่สวยอย่างเดียวอร่อยด้วย <laughs> อร่อยด้วยนะคะทุกคน นี่ก็ตามหน้าตา Maewhan นี่แหละ Maewhan ก็ห่อได้ประมาณนี้แหละเนาะ นะคะ ห่อได้ตามหน้าตาตัวเองนะคะทุกคน ขอบคุณป้าแมวนะคะ บรรยากาศดีดีเนาะป้าแมวเนาะพาไปดูแต่บรรยากาศเนาะอิจฉาเนาะได้อยู่ <laughs> อิจฉาได้อยู่เมืองนอก <laughs> นะคะ ขอบคุณนะคะ นะคะใส่ไส้นะคะทุกคน ไม่ใส่เยอะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ balance กันเนาะ เพราะว่า Maewhan ได้ถั่วเหลืองมาสองถุง นี่นะคะทุกคน ฟ้าร้องอยู่แต่ว่าอยู่ไกลอยู่นะคะ ตามหน้าตานะป้าแมว <laughs> หน้าตา Maewhan ได้แค่นี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ขอบคุณห้าร้อยห้าร้อยล้านดวงตานะคะทุกคน นะคะนี่นะคะทุกคนดู นี่นะคะดู มันน่าฟัดหน้าเหวี่ยงนะคะทุกคนจ๋า Maewhan ก็ประมาณนี้เด้อ นี่นะ ได้คลิปประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่สวยแต่ว่าพอนึ่งแล้วมันก็มันก็ออกมาสวยเองนะ <laughs> มันยุบนะคะทุกคน <laughs> มันยุบนะ มันก็จะออกมาแบบสวย สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ชื่ออะไรเนาะ คำฮู้ คำฮู้ตัวดำว่าซั่นเนาะ สวัสดีนะคะ Thank you so much เด้อทุกคน นี่นะคะ ทุกคนมันก็แบนแบบนี้แหละ คือแบบว่า Maewhan นี่ นะคะห่อข้าวต้มเด้อพี่น้องเลย มานะคะ ทุกคนเอาบุญด้วยกันเด้อพรุ่งนี้เป็นวันบุญเนาะ พรุ่งนี้เป็นวันบุญนะคะ ก็จะใส่อีกนิดๆเพราะว่ามันเหมือนกับแบบว่ามันไม่ balance ไง จะกลีบเล็กนะคะทุกคน ฝนก็จะตกนะคะทุกคนแต่ว่า เขาแบบว่าเหมือนกับลอยผ่านไปแล้วนะ เหมือนกับลอยผ่านบ้าน Maewhan ไปแล้วนะเหมือนกับไม่ตก นะคะทุกคน นะคะ นี่นะคะทุกคนโอ้น่ากินน่าฟัดน่าเหวี่ยงนะคะทุกคนนี่ ก็จะใส่แบบ กีบละช้อนพอดีนะคะทุกคนอันนี้ ดูนะถั่วเน้นๆนะคะทุกคน ถั่วเน้นๆนะนี่ดู นะคะ Maewhan ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะ